มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโม
กับนิว
กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะโมจะพาทุกคนนะคะมากินเมนูสุดแสนจะง่ายนะคะ นั่นก็คือเป็นเมนูหัวกุ้งแก้วนะคะ เอาไปทอดนะคะ เพราะว่าที่ห้องอ่ะมันย่างไม่ได้เนาะก็เลยแบบออกมาเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบหัวมันกุ้งแก้วอ่ะแบบสีส้มๆเลยอ่ะใครชอบกินหัวกุ้งนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยนะ เพราะว่ามันฟินจริงๆนะกับมันหัวกุ้งแบบเนี้ยเป็นมันที่หัวนะเกือบเกือบทุกหัวเลย วันนี้โมจะมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็จะมากินกับข้าวด้วยนะ
แล้วไม่กินกับเขาเหรอ
ไม่อยากกินด้วย
กินกันเถิด
นี่ให้ดู แต่ส่วนมากก็ก็จะมีคนที่ชอบหัวกุ้งแหละเนาะใช่ไหม แต่บางคนก็ไม่กินนะ แบบเพื่อนโมอย่างเงี้ย บางคนก็ไม่กิน แต่โมอ่ะชอบมาก นี่ เป็นแบบสีส้มๆแบบนี้เลยทุกคน ฟินจริง ไหนลองชิม
หืม
กัดได้ทั้งหัว
คนอะไรอ่ะ
มันมาก มันมากเลยอ่ะ กินกับข้าว แต่ส่วนมากอ่ะ เขาจะเอาไปย่างเนาะ ที่เหมือนแบบแบบเสียบไม้ตามตลาดอ่ะ อืมโมเคยเห็นนะ
เขาว่าเนี่ยเธอทำทอดแบบเนี้ยอร่อยมากเลยเนี่ย
แต่ทอดอ่ะ มันจะมีความแบบกรอบ กรอบที่เปลือกด้วย แล้วก็เหมือนกับแบบสามารถกินได้กินกินได้ทั้งหมดเลยนะ เนี่ย
วันนี้ก็คอเลสเตอรอลเต็มเปี่ยม
อืม กัดได้ทั้งหัวเลยอ่ะ
สั่งมาหนึ่งกิโลนะ
เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าอันเนี้ยที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยไม่ถึงหนึ่งกิโลใช่ไหมยัง
ไม่ถึงไม่ถึงยังเหลืออีก มันเยอะเกินไปไง ก็เลยเอามาแค่นี้แต่ว่าที่เหลือ เดี๋ยวโมจะเอาลงไปให้พี่ๆข้างล่าง แล้วก็ตำน้ำจิ้มแยกไปให้เขา
หืม น้องทอดอร่อยอ่ะมันกัดได้หมดเลยเนาะ
อืม แต่ความพิเศษของกุ้งหัวกุ้งแก้วก็คือเนี่ยแหละ มันเขาอะมันแบบสีส้มอะเหมือนเขาคัดมาเฉพาะแค่แบบหัวที่มันเป็นมันกุ้งอะเขาเรียกหัวกุ้งแก้วเนาะ อืม กินกับข้าวก็อร่อย ถ้าจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวๆก็อร่อย
ใช่ มันคือมันกินเล่นก็ได้ อืม อืม
อร่อยไหมจี
คือ ไม่ต้องแกะเปลือกก็ได้กัดไปเลยอะ
อืม
เพราะว่าเธอทอดแล้วมันกรอบอะ
แต่จริงๆอ่ะถ้าไม่ใช่หัวหัวกุ้งแก้วอ่ะเป็นกุ้งธรรมดาก็อร่อยนะเอาไปทอดอ่ะเพราะมันก็จะมีมันแบบเกือบทุกตัวอยู่แล้วเนาะลองเอาไปทอดดู อร่อย
อืม
จะกินหมดไหมเนี่ย
เพราะว่าหมด
หมดเหรอ
แล้วเขาอยากจะบอกว่า ซีฟู้ดที่น้องทำมาเข้ามากเลย
ใช่เหรอ
อืม
ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่น้องไม่รู้สึกหรอกว่ามันอร่อยมากอะ
ธรรมดา
ธรรมดา ไม่เขารู้สึกว่ามันเข้ากันมากเลย หรือว่าเขาหิว
น่าจะใช่
ตื่นตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย
ทำไม
รอถ่ายคลิปนี่ไงคะ อืม
อร่อยมากทุกคนมากินด้วยกัน กินทีก็แบบหายอยากไปเลยอะ ถ้าถ้าเขาเอาลงไปให้ข้างล่างเขาจะกินไหมเธอว่า
เธอเธอต้องทอดลงไปให้
เขาทอดให้เรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอ
อืม
อืม คงกินแหละมั้งเธอต้องแถมน้ำจิ้มไปด้วย
มีแยก
เออ ว่ามันคนดีเหรอ
อืม
วางเอา มาวางตรงนี้ดีกว่า
โมจะใช้มือนะเพราะว่าอันนี้แกะเราใช้มือแล้วไง เหรอ
อืม
มันรสชาติที่ได้ก็คือมันนะ
ตัด
มันกรอบ
ตัดกับน้ำจิ้มที่เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ตัดเลี่ยนด้วยเนี่ย
เข้า เข้ากันฝุดๆไปเลยเนี่ยแดงๆเลย อืม อืม เขาไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้นะเนี่ย
ใช่เหรอ
อืม เหมือนเธอทอดให้มันกรอบพอดีอะรู้สึกไหม
กินแบบไม่ต้องแกะข้างข้างข้างนอกมันก็ได้นะ
อืม เอ้ยกินละ
กินเพื่อน มันมัน สีสวยสวย
นี่
อืม มันแน่นๆอ่ะไม่เยิ้มนะมันไม่เยิ้ม แต่มันจะมีความแน่น
ช่วงเนี้ย โมอ่ะไลฟ์สดด้วยนะ
ไลฟ์สดใน TikTok นะทุกคน ถ้าใครแบบว่างๆอ่ะ สามารถเข้าไปอยู่กับโมได้นะใน TikTok โมจะไลฟ์วันวันไหน
ไม่รู้
วันที่แบบ อยากกินอะไรกับทุกคน แต่เวลาไลฟ์อะก็จะประมาณแบบทุ่มสองทุ่มนี้นะทุกคน ใครว่างๆก็เข้าไปได้
เหมือนเวลาแบบที่ทุกคนดูคลิปอะก็เอาข้าวมานั่งกินด้วยกันเนาะแต่ว่าเวลาไลฟ์สดอะเอาข้าวมานั่งกินด้วยกันแล้วก็พูดคุยด้วยกันด้วยแบบถามอะไรมาถ้าเกิดมองเห็นก็จะตอบเนาะ
อืม อืม ไหนบอกไม่เผ็ดไง
นิดนึง ก็ มันจิ้มนิดเดียวมันไม่ได้ อะไรขนาดนั้น เผ็ดแสบเล็กๆช่วงนี้กินแต่ อาหารทะเลทุกคลิปเลยนะเธอ ใช่ไหม
ก็คนมันชอบอ่ะ อืม
มัน
กรอบ
มันไปหมด
กรอบตรงเปลือกมันอะ
น้ำจิ้มน้องอ่ะอร่อยมาก
ปรุงไม่รู้กี่รอบเพราะว่าตอนเช้าอ่ะ ลิ้นมันจะแป่งๆไงเพราะว่ามันยังไม่ได้กินอะไรอะ ชิมแล้วชิมอีก
อืม น้องว่าน้องมีพรสวรรค์ไหม
เรื่องอะไร
ทำมาทำอาหารน่ะ
ไม่
อ้าวแล้วไม่ทำอร่อย
เพราะว่าเกิดความเคยชิน มันไม่ใช่พรสวรรค์
เบะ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 
มันเป็นพรแสวง
เอ๊ะ
จริง คนเราอ่ะ ถ้าทำอะไรบ่อยๆอ่ะมันก็เกิดความเคยชินแล้วมันก็เกิดความพัฒนา อืมมันมันก็ไม่ใช่แบบพรสวรรค์นะ อย่าง กับข้าวอื่นอ่ะโมก็ไม่เคยทำอ่ะโมก็ทำไม่เป็นใช่ไหมถ้าทำออกมาครั้งแรกมันก็อาจจะไม่อร่อยก็ได้อย่างเงี้ยมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะแต่ถ้าแบบอย่างเงี้ยโมถนัดแบบพวกแซบๆอ่ะตำตำยำยำอ่ะน้ำจิ้ม แล้วก็พวกส้มตำพวกยำอย่างเงี้ย โมก็มั่นใจว่าโมทำอร่อยอ่ะเพราะว่าโมอ่ะทำ
อืม
ทำบ่อย กินชิวๆกับวันที่ฝนตกทั้งวัน
ใช่ช่วงนี้ฝนตกด้วย
รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กินเพลินเนาะ
ใช่อุ้ย น้ำจิ้มน้องมันเข้าอ่ะ โคตรเข้าเลยอร่อย
เขาจะเอาลงไปให้พี่ๆที่ในเซเว่นนะติจะลงไปถ่ายด้วยไหม
อืม อืม
แล้วก็ให้เขาชิม
แบบบางคนเขาไม่อยากออกกล้อง
เหรอ
อืม หัวมันกุ้งหนึ่งร้อยหัว ร้อยกว่าหัว
อืม ใช่ไหม เขาบอกมาเหรอ
อืม อืม
โมอิ่มละ
แซ่บอีหลีเนาะ ก็กินกินเยกินแก้มกับส้มตำก็ได้นะ
ใช่
อร่อยมากเลย
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ ไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้มากินหัวมันกุ้งแก้วจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆกับทุกคนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โมด้วยนะ กับช่องมีนาวนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย มีนาว หมดละกินไปกินมาก็คือหมด วันนี้ก็แบบหน้าบางเวอร์อะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เพราะว่าไม่ได้แต่งหน้า
ไม่ได้อาบน้ำ
สดๆเงี้ยแหละเพราะว่าตอนถ่ายคลิปใหม่ๆก็หน้าสดใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าน้องหน้าสดแล้วน้องก็จะโดนบูลลี่ใช่ไหม
โดนบูลลี่ บูลลี่ว่า หน้าทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ เขาเอากุ้งไปให้พี่ๆข้างล่างดีกว่า
อืม